เสมามหาสมปรารถนาสวยแดงเดิมๆแบบนี้เล่นกันเท่าไหร่อยากรู้ไหมครับ องค์นี้นะครับเรียกว่าเสมามหาสมปรารถนาดูครับจมูกโด่งเดิมเป๊ะเลยนะครับโค้ดตอกได้เต็ม จมูกแบบนี้เนี่ยไม่ได้เจอกันได้บ่อยๆนะครับในทุกรุ่นทุกเหรียญใครเล่นหาพระเครื่องหลวงปู่หมุนอยู่พอรู้นะครับว่าเหรียญส่วนใหญ่นะครับ ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเอาว่าประมาณสัก 70% แล้วกันนะครับส่วนใหญ่จะมีแตะจมูกนะครับแต่ว่าเหรียญไหนนะครับที่จมูกเต็มจมูกดีเนี่ยแหมต้องบอกว่าน่าเก็บเลยทีเดียวนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับตอก3โค้ดนะครับเรียกว่ามาตรฐาน แต่เพื่อนๆอาจจะเจอแบบต่ำกว่า3โค้ดหรือว่ามากกว่า3โค้ดก็เป็นไปได้นะครับแดงเดิมๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบทองตรงรุ่นนะครับแบบนี้ทำใหม่ก็หมื่นกว่าๆเกือบ20,000ต้องมีนะฮะทองหนาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับด้านหลังก็แดงเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ 46,000 บาทพร้อมจัดส่งนะครับสภาพสวยๆนะครับสดได้ผ่อนได้นะครับรับเช่าให้เช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนและเกจิยอดนิยมทั่วไปชอบเท่าไหร่โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับแบ่งเป็นรายงวดหรือมีพระมาแลกเปลี่ยนก็ยินดีครับ